ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ถึง 13 กุมภาพันธ์ที่ SunitJo Travel สาขาบึงหนองโคตรขอนแก่นตั้งอยู่ที่หน้าไปรษณีย์2ตรงข้ามร้านอาหารกอมีนาสะอาดเข้มถึงสบายซัดเร็วทันถึงขจัดปัญหาไรฝุ่นสาเหตุของโรคภูมิแพ้
อันนี้เป็นกะเพราเนื้อนะครับ คือร้านนี้มี2แบบนะเป็นกะเพราหมูและกะเพราเนื้อนะครับ ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย กู ร้านอะไรนะ KP เหรอ
เพราซาวห้า
กะเพราซาวห้าเหรออ๋อกะเพราซาวห้าเป็นแฟรนไชส์เนี่ย กะเพราซาวห้าแฟรนไชส์นะฮะ ผมเคยไปถ่ายที่กรุงเทพอยู่นะกะเพราซาวห้านะฮะเป็นแฟรนไชส์นะครับ
ที่สาขา ตลาดอินดี้
อินดี้ใช่ไหมผมเคยไปถ่ายอยู่ตลาดอินดี้ครับ นี่ครับกะเพราซาวห้านี่เขาจำได้ผมไปถ่ายตลาดอินดี้นะ เข้ามาเม้นกันเยอะนะฮะเม้นคนถ่าย <laughs> นี่ครับ หมายถึงว่าที่ต่างประเทศนะครับเขาใช้ใบโหระพาแทนใบกะเพรานะเนื่องจากว่าที่ต่างประเทศเนี่ยใบกะเพราจะหายากเขาใช้ใบโหระพาแทนนะครับถ้าใครไม่เชื่อนะไปดูได้ในคลิปนะครับ ผัดกะเพราที่อเมริกานะใช้ไฟโหระพาจริงๆนะครับนี่ครับกะเพราซาวห้านะนี่อยู่ที่บึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้กะเพราไฟลุกนะฮะ ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนกันใช้คั่วแห้ง นี่คั่วแห้งนะครับ กะเพราซาวห้า อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมง
7 โมงครับ
เปิด11 โมงนะ จนถึง2 ทุ่มนะฮะโอ้ยกะเพราไฟลุกมาได้เลยครับเนี่ย บึงหนองโคตรนะบึงหนองโคตร ขอนแก่นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกตำบลอะไรนะบ้านเป็ดใช่ไหม
บนบ้านเป็ดครับ
ตำบลบ้านเป็ดที่จอดรถเพียบโน้ที่จอดรถได้เป็นร้อยๆคันนะครับสะดวกสบาย ตลาดอะไรนะ
ตลาดแรงคำไฮ
ตลาดยางคำไฮ
ตลาดแรงบ้านคำไฮ
อ๋อตลาดแรงบ้านคำไฮนี่กะเพราไฟลุกโหชอบมาก ตอนนี้คนกำลังนิยมดูนะครับกะเพราไฟลุกนะฮะ มาเจอกะเพราไฟลุกก็ต้องถ่ายมาให้ผู้ชมได้ชมกันแบบนี้นะครับนี่ คั่วแห้งๆกันเลยครับแต่น้ำจากเนื้อมันจะออกมาเองนะครับ นี่ใส่กะเพราไปยังเนี่ย
ยังเลยครับ
เดี๋ยวมาดูตอนใส่กะเพราใส่กำเบลเลอร์นะ ใส่เป็นกำๆกันเลยนะฮะนี่ครับต้องใช้ไฟแรงนะในการผัดนะฮะแต่ตอนที่ burn นี่เขาจะใช้ไฟแบบอ่อนๆนะตอนที่รวนเขาเรียกรวนให้มัน น้ำในเนื้อมันออกนะน้ำมันน้ำอะไรต่างๆในเนื้อมันออกมานะก็คือรวนนะพอรวนเสร็จแล้วก็เปิดไฟแรงแล้วก็คนๆเขย่าเขย่าแบบนี้นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นเนื้อ ฝั่งนี้เป็นหมูนะครับ กะเพราซาวห้านะ นี่สองคนช่วยกัน
ไม่ได้ไม่ไว้ใจคน
นี่ดูลีลาก่อน ลีลาซะก่อนนี่เอ้ยหกไป2 กิโลแล้ว <laughs> หกไป2 กิโลแล้ว <laughs> เอาไม่หกไม่หกคุณเล่น นี่เติมเครื่องปรุงไปปรุงรสน้ำซอสตามสูตรสไตล์กะเพรา35หมูสาม หมูสามมีคนมาสั่งแล้วนี่โอ้ยกะเพราใส่ไปแล้วป้าบโอ้โห กะเพราใส่ไปกำเบ้อเร่อเลยดู โอ้โห ใบกะเพรา นี่กะเพราใช้กะเพราแดงนะเนี่ยกะเพราแดงนี่หอมไหมเนี่ย กะเพราก้านแดงนี่มันจะหอมกว่ากะเพราขาวนะ โอ้กะเพราป่านะเนี่ยเยี่ยมเลย นี่ดู โอ้ย เจ้า กะเพราซาวห้านี่สุดยอดเลยลีลาดูดิแต่ละร้านแต่ละสาขานะฮะ โอ้โห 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 นี่เสร็จแล้วกะเพราเนื้อนะครับ กะเพราเนื้อนะครับนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกะเพราหมูนะ นี่อันนี้เป็นกะเพราหมูนะฮะโอ้ยกะเพราไฟลุกอีกแล้วกะเพราไฟลุกครับ นี่ของแท้ต้องไฟลุก กะเพราอร่อยต้องไฟลุกแบบนี้แซ่บๆ โอ้โห คนที่อยู่ตลาดนี่เป็นเจ้าของสาขาเลยใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่เหมือนกันเนาะเจ้าของแฟรนไชส์ไม่แน่สาขาต้นในสาขาแรกเริ่มอยู่ไหนไม่ทราบเหมือนกันนะฮะกะเพรา35เนาะ เป็นแฟรนไชส์นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดรู้นะครับเม้นเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้นะครับที่ สาขาต้นสาขาอยู่ที่ไหนนะฮะกะเพรา35นะครับนี่ครับแต่ลูกขายนี่ลูกขายนี่ทำดีมากเลยแต่ละร้านนะนี่ครับ น่ากินมากนะ ตามสูตรเลยนะไฟลุกแบบนั้นเลย
ถ้าไฟไม่ลุกไม่ใช่กะเพรา
นี่ครับ ถ้าไฟไม่ลุกไม่ใช่กะเพรานะครับ25นะนี่ครับ อันนี้พอเนื้อ อ๋อพอเนื้อนะครับ โอ้โหพลาดแล้วพลาดแล้วประทานโทษผมไป2 กิโลครับประทานโทษนะ <laughs> ขาดทุนแน่เตานี้ <laughs> โอ้โหขาดทุนแน่เตานี้โดนไป2 กิโล6ไป2 กิโลนะครับประทานโทษ นี่คือราคานะครับ25 35นะครับ กะเพรา25คือกะเพรา25นะครับ ถ้าเป็นเนื้อนะครับเพิ่ม10 บาทนะฮะ นี่เบอร์โทร ผัดไม่ใช่น้ำมันนะครับ นี่ โอ้ เสร็จแล้วก็มาราดแบบนี้อันนี้หมูหรือเนื้อ
นี่กะเพราเนื้อครับ
อันนี้กะเพราเนื้อนะครับ สังเกตดูสีมันจะออกดำนิดนึงถ้าเป็นกะเพราหมูจะออกขาวๆกว่านี้นิดนึงนะครับ เนื้อมันจะออกสีนี้นะครับอันนี้ถ้าไม่มีไข่นี่คืออันนี้35นะ
อันนี้35ครับ
พอเนื้อมันจะแพงกว่าหมูแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพิ่มไข่อะครับ อีก10 บาทใช่ไหม
ได้ครับ
เพิ่มไข่นี่ฟองละ10 บาทนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยสั่งไข่เนาะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอามาขายครับ
อ๋อไข่ไม่ค่อยเอามาขายเนาะนี่ครับ โอ้นี่ โอ้น่ากินของเขาเนาะนี่ครับกะเพรา25ครับ
เอาไปดีครับ
กะเพราหมู2 ห่อ
ก็มาจะบอกไม่ว่าไปใจสด
อันนี้เป็นขั้นตอนรวนนะครับ นี่ครับ burn ก่อน burn ก่อน ให้น้ำมันจากเนื้อหมูออกมาก่อนนะครับ
โรตี
ฮะโรตีเหรอ <laughs> ขั้นตอนแรกก็ทำเป็นโรตีนะฮะ อันนี้กี่หมูครึ่งกิโล ถุงนี้กี่กิโลเมื่อกี้
โลนึงครับ
1 โลเหรออ๋อ1 โล ถุงละ1 โลนะฮะ ตามสูตรนะ นี่ แหมลมมันแรงนะเปลืองแก๊สนะแบบนี้นะ ลมมันแรงนะฮะนี่ burn ก่อน burn ก่อน มีเวียนด้วยมีเวียนเทียนด้วย ไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ไม่ได้ใส่น้ำนะครับร้านนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำนะฮะ หลายเจ้านะที่ผมถ่ายมันไม่ได้ใส่น้ำนะฮะเขาจะรวนแบบแห้งแบบนี้นะครับ โอ้ร้านนี้ใช้พริกสดนี่ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ SunitJo Travel Channel YouTube ครับอย่าลืมนะฮะ มาอุดหนุนกันได้นะครับกะเพราซาว5นะครับ หรือว่า KP 25นะครับ ถ้าเป็นเนื้อก็35 บาทนะถ้าเป็นหมูก็25 บาทนะครับบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับกด Subscribe ขอบคุณครับ